ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาวันที่ผ่านมาก็หลุดพี่น้องนะครับหลุดคือหลุดพี่น้องเข่าคือเข่านะครับ นะ หลุดคือหลุดเข่าคือเข่านะครับเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง แนวทางมีเข่ามีหลุดได้นะครับ บ่ต้องไปเสียใจน้อยคู่น้อยหางพี่น้อง สำหรับแนวทางพ่อใจดีนะครับ น้อยคู่น้อยหาง นะครับอยู่กับพี่กับน้องจะมักหรือบ่มักพี่น้อง สิ่งที่พลาดไปเอาขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง เราต้องมาแก้ไขจุดที่มันบกพร่อง จุดที่มันเดินบ่ดีพี่น้อง มาแก้ตัวกันไหมพี่น้อง ลองเบิง ลองสูตรล้านแตกอีกสัก นิดพี่น้องอย่าเพิ่งท้อ วันที่16พี่น้อง วันที่16นะครับ วันที่16นะครับ วันที่16ย่ามมือแรง ย่ามมือแรงพี่น้อง สองทุ่มครึ่ง รู้ผลแน่นอนพี่น้องก่อนสิไปเบื้องลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีนะครับที่มาฟันธงรัฐบาลไทยเพราะว่ารัฐบาลไทยได้ปล่อยออกไปแล้วของงวดประจำวันที่16พี่น้องนะครับเนาะ ได้ปล่อยออกไปได้ 2-3 มื้อเลยพี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งในทางYouTube ด้วยพี่น้องเด้อพ่อใจดี Channel พี่น้องนะครับ เข้าไปเบิ่งรัฐบาลไทยกัน นะครับพี่น้อง เนาะ ลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2568ลาวพัฒนาพ่อใจดี ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องอย่าฝ่าวเบื่ออย่าฝ่าวนาย นะครับ มีดีแน่นอนพี่น้องนะครับหลุดก็หลุดไป ความพยายามของมี นะครับ แนวทางหน่อยคู่หน่อยหางพี่น้องบ่หลายเด้อ นะครับ มัก กระจัดพี่น้องกัดกระพาน นะครับ เบิ่งไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนยกันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวพร้อมได้พี่น้องบ่ได้วิ่งหลายตัวเด้ นะครับวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวพี่น้องนะครับ วิ่ง ตัวเดียวพร้อมนะพี่น้องเข่าคือเข่าหลุดคือหลุดพี่น้องนะครับ บ่มีเลข อันนั้นพร้อมพี่น้องเอาชนิดว่าเอาหนามาที่สุดอะพี่น้องเอาลงมาให้พี่ให้น้องนี่คือว่าหนามาที่สุดหนาเดินที่สุด บ่มีเลขติด เลขหยังพี่น้อง นะครับเอาเลขที่หนามาเลขที่น่าจะเป็นไปได้ นะครับ วิ่งบนล่าง8ได้พี่น้องเด้อ8เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ8เม็ดเดียวเด้อ นะครับ8เม็ดเดียวอยู่กับพี่กับน้องที่สิเอาไปพิจารณานะครับ พ่อใจดี มีแนวทางฝากพี่ต่อน้อง บ่หลายคู่บ่หลายหาง นะครับ ล่องกันไม่ไปกันต่อ นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาเด้อ พี่น้องนี่คือลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งชุด3ตัวชุดเดียวเด้พี่น้องบ่หลายชุดเด้ชุด3ตัวชุดเดียวพี่น้อง2ตัวก็ชุดเดียว ชุด3ตัว บ่ต้องหลายคู่หลาย ชุดหลายหางพี่น้องถ้าจะเข้าคือเข้า หลุดก็ให้เขาหลุดไป นะครับชุด3ตัวหลุดคือหลุดไป นะครับ ชุด2ตัว ชุด2ตัว นะครับ บ่มีคำว่า หาคู่หกคู่บ่มีพี่น้องนะครับเนาะ เขาคือเขาหลุดคือหลุดปังคือปังเลยชุดกัน นะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับพ่อใจดี Channel เด้อ เข้าไปดูในช่อง YouTube ได้พี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมา64พี่น้องแต่บ่ได้ลงช่องแต่ลงให้กลุ่ม นะครับ ลงในกลุ่ม พี่น้องนะครับ ชุด3ตัวพี่น้องนะครับชุด3ตัวของ พ่อใจดีพี่น้อง พี่น้องสิมักหรือบ่มักนะครับแล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณากันนะครับ อย่างไรก็ขอฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง7 8 5นะครับ785พี่น้อง785เด้อ2ตัวพี่น้องบ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้องมีหางเดียว3ตัวมี785แต่พ่อใจดีตัดให้ย่านพี่น้องบ่ตัดเล่น นะครับ2ตัว8 5นี่ครับ มันเป็นเลขคู่เดียวก็มา75มา78พี่น้อง นะครับแค่นี้แหละ นะครับ75ย่านพี่น้องบ่ตัดเล่นนะครับพ่อใจดีก็เลยตัดให้ซะ นะครับ 8 7พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางนะพี่น้องเด้อแนวทางพ่อใจดีลองเบิ่งอีกสักตั้งพี่น้อง ลองดูอีกสักครั้งนะครับ ถ้าผู้ใดยังมั่นใจ ในฝีมือพ่อใจดีนะครับ ให้พี่น้องลองติดตาม นะครับ เลขวิ่งเลขรูดกับตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ วันที่16กรกฎาคม2568ลาวพัฒนาพ่อใจดี วิ่งบนล่าง8เม็ดเดียวพี่น้องจับคู่ชุด3ตัว785พี่น้องชุด2ตัว85ชุดกัน75กับ87พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีทุกท่านกันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันน้องพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ